ขณะที่เพลงกำลังจะเข้านอนก็มีสายเรียกเข้าจากพี่บอยโทรมา แต่เพลงไม่รับสายหรอกนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังงอนอยู่ จู่ๆก็มีเสียงดังกึกๆอยู่หน้าประตู เมื่อเพลงเปิดประตูออกไปดูก็ปรากฏว่าเป็นน้องหมาที่เธอเลี้ยงไว้ แหมชื่อบอยเหมือนกันซะด้วย อ่ะอ่ะ ให้นอนด้วยก็ได้ แต่ไม่ได้หายโกรธหรอกนะ นี่เธอบอกหมาหรือบอกคนกันแน่นะเพลง เช้าวันต่อมา เพลงก็ได้บังเอิญเจอกับจินนี่ที่โรงเรียน จินนี่ได้เอาดอกไม้มาวางไว้อาลัยให้กับมิ้น จินนี่พูดกับเพลงต่อว่า วันก่อนเห็นเพลงอยู่กับพี่บอย เพลงเลยตอบกลับไปว่า ทำไม มึงก็ชอบพี่บอยเหมือนกันหรอ จินนี่พูดกับเพลงต่อว่า รู้ไหมว่ามึงเป็นคนที่น่าเบื่อ พี่ซันถึงได้ทิ้งมึงมาหามิ้นเพื่อนกู คือพี่ซันเป็นแฟนเก่าของเพลง แต่พี่ซันก็ได้เลิกกับเพลงแล้วมาคบกับมิ้น แถมจินนี่ก็พูดต่ออีกว่า เขากับพี่บอยคบกันมาตั้งนานแล้ว หวังว่าเธอจะเข้าใจนะเพลง เพลงที่โกรธจินนี่มากๆ และได้เข้าไปทำลายดอกไม้ที่จินนี่เอามาวางไว้บนโต๊ะเรียนให้กับมิ้น